หลายปีที่ผ่านมา ทรัพยากรธรรมชาติและชายฝั่งอ่าวไทยรูปตัวกอ ถูกทำลายอย่างสิ้นเชิง จึงมีการรวมตัวของชาวบ้านในนามเครือข่ายรักอ่าวไทยตอนบน ทำงานเพื่ออนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติแนวชายฝั่ง และจากการสำรวจพบว่า มีทรัพยากรธรรมชาติเกิดขึ้นอย่างมากมาย โดยมีวาฬ และโลมาเข้ามาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งแสดงว่า เกิดความสมบูรณ์ เกิดขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่ปัญหาที่ตามมาคือ 2 เดือนที่ผ่านมา มีการตายของโลมาและวาฬเป็นจำนวนมาก และทางศูนย์วิจัย ได้ทำการผ่าพิสูจน์ และไม่พบสาเหตุการตายของวาฬและโลมาเหล่านั้น ทางเครือข่าย ได้ร่วมประชุม และมีแนวคิด ว่าอาจจะมีการแอบสำรวจปิโตรเลียมบริเวณอ่าวไทย รูปตัวกอ โดยใช้คลื่นเสียง และทำลายระบบประสาทของโลมาและวาฬเหล่านั้นจนเสียชีวิต นี่อาจเป็นสาเหตุหนึ่ง ที่ภาครัฐ ไม่ให้ความสนใจและเหลียวมอง ทรัพยากรธรรมชาติที่หายากและใกล้จะสูญพันธุ์เหล่านี้ นักข่าวพลเมือง จังหวัดสมุทรปราการ พายุกรายหลายหน ยังทนชื่น ยังหยัดยืนมานะ รับวสา ทั้งเกลียวคลื่นฝนกระหน่ำ ช้ำอุรา ติดตรึงตาในหัวใจหลายชั่วคน ถูกรังแกถูกทำลายหมายให้สิ้น ทรัพยากรที่ทำกิน สูญเสียหาย เรือต่างถิ่น ทำย่อยยับ กลับไม่อาย ความเสียหาย เกิดในถิ่น แผ่นดินเรา ต้องดูแลฟื้นฟู เอาใจใส่ เพื่อจะได้ สมหวัง บรรลุผล เฝ้าดูแลทนุถนอม กันทุกคน บรรลุผล ดั่งสมหวัง ดั่งตั้งใจ
หาดทรายเข้าขาว กำต้นเปล่าที่ชายเล ที่เราเคยนอนไกวเปล แค่ริมเลน้ำใสใส เสียงคลื่นสัดสานฟังแล้วชักวังเวิดใจ น้องทุ่มพี่ไปเสียไกล คิดถึงมังไม้ และน้อง